พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยางตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายั่งนะครับก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับศิลปินผู้ล่วงลับนะครับไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรพรศักดิ์ส่องแสงเจ้าของผลงานเพลงสาวจันกั้งโกบเต้ยแต้วแต่วาสนาคนไกลบ้านอีกได้หลายผลงานก่อนล่ำที่ติดหูพี่น้องบ้านเฮานะครับ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับ ให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วค้นโกคือเก่านะครับเมื่อนี้นำพาพี่น้องมาเปิดราคางัวถึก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 นะครับสิงโค้งสิงขุนบ่ควรพลาดนะครับ ราคานี่หาบ่ได้อีกแล้วนะครับขุนข้าวเดียวกำไรมาแน่นอนพี่น้องเอาฟังครับครับ
เอาพี่น้องแนวหางัวโค้งราคาถูกเบิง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 นะครับเบิงนะครับ
เอา
งัวโค้งราคาถูกเป็นงัวเพศผู้นะครับ อันพ่อยังก็ครับสวัสดีครับผม
พ่อไก่พ่อไก่
พ่อไก่นะครับ บ้านได้ก่อนนี่อยังมองได้ก่อนนี่
มันย่างมันย่าง
บ้านย่างใกล้ๆกับบอนงัวบ้านย่างกันละ
ติดกับบอลงัวเลยล่ะ
ครับผมติดกับบอนงัวบอนควายบ้านย่างทางโค้งเส้นรอบเมืองทางไป สว่างวีระวงศ์กันเนาะเขาเอิ้นว่าบอนยังซื้อมัน
เส้น ย้ายมาจากบอลโน่นหน่อย
ย้ายมาจากบอลนุ่นหน่อยนะครับเนาะตอนนี้บอลปิด คุณพ่อซื้อมา จะบอลนี่ละ
แมน
ซื้อมาแล้วบอลมันปิด บ่ได้ออกเลยมาเลี้ยงไว้นะครับ 8-9 เดือนละบ่ได้ออก มื้อนี้ขออันแบ่งปันพี่น้องนะครับเบิ่งงัวเพิ่นพี่น้องพุ่น คนบ่ทนเกี่ยวหญ้านะครับ มักสีนี่เสมออยู่นี่ ฮะ เฮ้ยคุณว่า
ได้ก็
มักมุมๆนี่บ่อยู่นี่
มักมุม
มักมุมๆเลย เท่าไหร่ตัวนี้อ่ะเปิดแบบสบายๆไปเลย
เอา2 5 2 2 500
25,000 บาทครับพี่น้อง 25,000 บาทนะครับเป็นงัวโค้งเอางัวโค้ง
ไปมัก
สายโค้งสายขุน
บักหมูขุน
มาได้ครับสายโค้งสายขุน
จัดไป
งัวจักปีนี่
ห่วยบ่ฮู้เด้อซื้อมาบ่ฮู้
บ่ฮู้อายุเลยนะครับเป็นงัวหู บามันกระทบหูนั่นแหละไปเบิ่งบ่ออกแล้วตอนนี้ว่างัวเป็นยังไงเอาสูงแล้วเล่า140 บวก สูงเติบอยู่แล้วพอเนาะ
สูงเติบสูงเติบ
วันสูงเติบอยู่นะครับนี่สภาพ ครับพี่น้อง เนี่ยใครกำลังแนมหานะครับสายขุนทั้งหลายเลยเอาสายขุนเด้อสายขุน เหมาะสำหรับสายขุน
แมนหมอสำหรับสายขุนไผมีแห้งขุนได้เรื่อง
25,000 บาท
แมน
ต่อรองได้2 ขวดไง <laughs> เอาให้ยังไงนะครับเอารถมาใส่เอาเลยเอารถมาใส่เอาเลยนะครับ 25,000 บาทต่อรองได้นะครับ พี่น้องบ่ต้องเอารถคันใหญ่มากก็ได้นะครับเบื้องสภาพเอามอไซค์มาเลยอุ้มขึ้นท้ายมอไซค์ไปไหนเป็นตะไดบ่
ได้ โอ้
<laughs>
หนักจะได้แข็งจะได้นี่
แคนๆนะครับแคนๆตำนี้นะครับของวัวตัวนี้นะครับตำนี้คือจอยนะครับอย่างเดียว
แข็งจะได้นี่
จอยอย่างเดียวเนาะ
ได้อย่างเดียว
ตำนี้ เบอร์โทรครับพ่อ เบอร์โทร
082
ครับ
125 2297
ครับผม
โอเค
โทรมาสอบถามราคาได้
อ้าว
เอา พิกัดก็อยู่นี่ล่ะ หม่องบ่อนงัวนี่นะครับ
ใกล้ๆ นี่
พี่น้องสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ มาก่อนได้ก่อน มัดจำก่อนได้ก่อน 20,500 บาท ต่อรองได้
หลักกิโล 27 หลัก มาจากตลาดเจริญศรี
จากเจริญศรีมานะครับ หลักกิโลเมตรที่ 27 เส้นรอบเมือง ขี่มาเลย ใกล้บ่อนงัวนั่นละ เพิ่นมีหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นขอเปิดออกตัวหนึ่งก่อนนะครับ สายโค้งสายขุน เหมาะแฮงนะครับ 3 เดือนรับรอง ตึงขึ้นมานี่กำไรแน่นอนนะครับ มีละ 30,000 กลางๆ 30,000 ปลายๆ แค่ 3 เดือนเท่านั้นละ ขอทราบเหตุผลที่จะขายนะครับ
เออ บ่อนปิดยาวโพด
เลี้ยงบ่ไหว
แม่น ซื้อตั้งแต่ตุน ตั้งแต่บ่อนปิดเดือนมีนาพุ้น
โอ้ ยาวมาเลย
ยาวเลย
เออ กินหญ้าเก่งอยู่บ่ครับ
ห่วย เบิ่งติล่ะนั่นน่ะ
บ่ต้องถามว่ากินหญ้าเก่งบ่ เบิ่งหุ่นโลด
คันเกี่ยวให้กินนั่นคัก
บ่
ครับ หัวอาหารนี่แซ่บหลาย
แซ่บหลาย โอ้
หัวอาหารก็เท่าไหร่ได้เดียวนี่แม่นบ่ล่ะ
สอบ 250 แล้วต่ำๆ
เออ บ่ไหวเลย
บ่ไหวเนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ อ้าว โอเค โอเคครับ
โอเค จัดไป
ครับ ก็เป็นงัวทรงถือว่างามอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเธอจ่อยจักหน่อยนะครับ เป็นงัวเพศผู้นะครับ โบดนะครับ โบดเด้อพี่น้อง บ่แม่นไปเกือกขี้มาเลยนี่นะครับ พี่น้อง โบดนะครับ ดำมุ่มๆ นะครับ โบดได้ละ งัวสีนี่ทรงนี่นะครับ ขุน ถ้าผู้ใดมีอาหารดีๆ นะครับ ขุน 3 เดือนเท่านั้นนะครับ ใหญ่ตึงขึ้นมาเลยนะครับ ตำหนิบ่มีนะครับ เล็บงาม หูยาว เพศผู้นะครับ ตำหนิมีสองอย่างนะครับ หนึ่ง จ่อยนะครับ สอง หำน้อย สองอย่างเท่านั้นนะครับ ทุกส่วนสมทรงสมส่วนนะครับ เป็นงัวแบบ โอ้ย ลดหุ่นแฮงกระดอกกระเดี่ย เอา พี่น้องฝากไว้แน่นะครับ 20,500 บาท ต่อรองได้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อนะครับ ร่ำรวย ร่ำรวย มันหมานมีเงินใช้ ค้ำหน้าคูณหลังกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม